องค์ปู่ก็เฮ็ดได้เจ็ดเด้เก้าบ่ได้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผมครับ พาทุกคนมาดู กล้วยแปลกครับผม ต้นกล้วย ต้นกล้วยโดนตัดแล้วเหลือแต่ตอครับผมครับเหลือแต่ตอกล้วย พอดีมีเศียรพญานาค เหมือนหงอนเหมือนเศียรพญานาคเห็นไหมครับทุกคน นี่ กล้วยกล้วยจะมีอยู่สิบเอ็ดลูกครับผมครับสิบเอ็ดลูก และปีกล้วยจะอยู่ข้างล่าง จะมีปีกล้วยนี่ทิ่มลงข้างล่างครับผมครับ ทิ่มลงข้างล่าง พิกัด พิกัดบ้านเลขที่ หนึ่งห้าหก หมู่สิบเก้า ตำบลเสือเพออำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีครับผมครับ รูปลักษณะคล้ายๆ เหมือนเศียรพญานาคเลยครับผมครับ เห็นไหมครับผม เหมือนเศียรพญานาคเลย
คืออยู่คืออยู่
ทุกคนว่าเหมือนไหมครับ นี่ดูข้างๆ ดูอ้อม จะเดินอ้อมไปเบิ่งดูข้างๆครับผม ต้นกล้วยตอกล้วยตัดแล้ว ปีกล้วยทิ่มลงข้างล่างครับผมครับ มีอยู่สิบเอ็ดลูกครับ นับแล้วได้สิบเอ็ดลูก ของแปลกเมืองอุดร บ้านสงเปือยตำบลเสือเพอ บ้านเลขที่หนึ่งห้าหก หมู่สิบเก้า เอาไปพิจารณาเด้อครับผม ใช้พิจารณาญาณในการรับชม ของแปลกบ้านคุณจงเด้อ บ้านคุณจงครับ บ้านคุณจงอัน